สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง How to คำถามเปลี่ยนทิศ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวม จากไพ่ทาโร่เมเจอร์อาคาน่า ไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายรายเดือน ประจำเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวราศีมีน ชาวราศีมีนธาตุน้ำ พระพฤหัส เลขห้า เป็นดาวเจ้าเรือน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายน ของทุกๆปีค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเรื่องแรกเลยนะคะ เรื่องแรกของชาวราศีมีนค่ะ การงานของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ขึ้นมา The Sun ค่ะ ช่วงนี้การงานของคุณนะคะ ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ มีความเจริญก้าวหน้าค่ะ มีการติดต่อสื่อสารคนที่ทำงาน ประจำนะคะ หรือว่ามีธุรกิจส่วนตัวนะ จะมีเกณฑ์ติดต่อคู่ค้า คู่เจรจา คู่ลงทุนนะคะ ค่อนข้างมีคนเข้ามานะคะ มีคนสนใจโปรเจกต์ของคุณนะคะ เพราะการงานของคุณค่อนข้างโดดเด่นนะ คนที่กำลังมองหางานค่ะ มีเกณฑ์ได้งาน มีเกณฑ์ติดต่อเข้ามาเร็วๆนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการเงิน การเงินของชาวราศีมีนค่ะ ขึ้นมาค่ะ The Chariot ค่ะ ช่วงนี้จะเป็นเหมือนกับว่ามีการวิ่งเต้นอย่างที่บอกค่ะ การงานของคุณค่อนข้างโดดเด่น การเงินเนี่ยก็คือมีการวิ่งเต้นนะคะ หรือว่าการที่จะยื่น ข้อเสนอโปรเจกต์กับทางแบงค์นะคะ หรือว่าทาง ผู้ที่ให้เงินลงทุนของคุณนะคะ เหมือนกับว่าเข้าไปติดต่อการเจรจานะคะ การคู่ค้าการลงทุนอย่างที่บอกนะคะ เพราะการเงินช่วงนี้นะ ก็คือจะมีคู่ค้าคู่ลงทุนกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือการเงินของคุณค่อนข้างโดดเด่นนะคะ แต่บางทีบางครั้งอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยกับการที่จะต้องวิ่งเต้นนะคะ หาธุรกิจคู่ค้าคู่ลงทุนนะคะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ สุขภาพของชาวราศีมีนช่วงนี้ขึ้นมาค่ะ อืม ให้ระวังเป็นพิเศษนะคะ ช่วงนี้นะ เอ่อ มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ เอ่อ จะข้ามถนนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ดูรถดูอะไรให้ดีๆนะคะ ก่อนที่จะข้ามนะจ้ะ มันก็คือมี แล้วก็ยังมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆค่ะ มีด มีดบาดมือเท้าอย่างเงี้ยค่ะ มันให้ระวังนะจ๊ะ ลื่นหกล้มด้วยนะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องความรัก ความรักของชาวราศีมีน ขึ้นมาค่ะ The Hierophant นะคะ ช่วงนี้นะ พินิจพิเคราะห์พิจารณานะ คนที่โสดนะคะ หรือว่าคนที่กำลังเข้ามาดูใจกันนะ พิจารณาเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าในนี้บอกว่าอาจจะมีเรื่องของคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามา เอ่อ มาสานสัมพันธ์กับคุณน่ะ ซึ่งคุณต้องเหมือนกับว่าต้องพิจารณาดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือดูเหมือนกับ เอ่อ ให้ ให้ลองพิจารณาดูดีๆอะค่ะนะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องเหมือนกับว่าห่างๆกันนิดนึงนะ เพราะฉะนั้นก็คือการงานการเงินของคุณค่อนข้างโดดเด่นความรักของคุณช่วงนี้ยัง ยังไม่เป็นไปตามที่คุณเหมือนคิดหวังไว้นะจ๊ะ ต่อไปค่ะ ดวงชะตาโดยรวมนะคะ ภายในเดือนนี้อะไรที่ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ในดวงชะตาของคุณนะ ว้าว การงานการเงินนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ ขึ้นมานะ ค่อนข้างนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ค่ะ ได้เดินทางไกลถึงต่างประเทศ ได้ติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ มีคู่ค้าคู่ลงทุน เพราะฉะนั้นช่วงนี้การงานของคุณค่อนข้างโดดเด่นค่ะ มาจากสิ่งที่คุณสะสมไม่ว่าจะเป็นบุญบารมีค่ะ จะมีคนเข้ามานะคะ ให้การช่วยเหลือของคุณนะคะ ทำให้การงานของคุณเจริญก้าวหน้านะคะ มีการเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำค่ะ แล้วก็ยังมีโชคลาภแบบฟลุกๆด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะเป็นอะไรที่ค่อนข้างโดดเด่นแทบจะทุกเรื่องเลยนะคะ ยกเว้นเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ เพราะฉะนั้นเรา เราจะไม่โฟกัสเรื่องนั้นเนาะ ก็มาโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรกับเรา เทวดาประจำตัวของคุณเองนะคะ ท่านอยากสื่อสารกับอะไรกับคุณเป็นพิเศษนะ ขึ้นมาค่ะ เกี่ยวกับเรื่องอย่างที่บอกค่ะ เรื่องสุขภาพนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีเกณฑ์อะไรที่กระทันหัน แล้วก็มีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ เอ่อ จะข้ามถนนหรือว่ามีเกณฑ์เหมือนกับว่ามีดบาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ายังไงแล้วนะคะ ไปทำบุญนะ ก็คือบริจาคโลหิตนะคะ ค่ะ ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ของชาวราศีมีน ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง พบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม รับฟังการทำนาย เพื่อเป็นกำลังใจ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเปิดการแจ้งเตือนในการอัพคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ